ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลายๆอย่างที่ทำให้เราสรุปง่ายๆว่า ชีวิตนี้เป็นชีวิตที่สั้น หลายคนตายเมื่อตอนเป็นเด็กหลายคนตายเป็นแต่เวลาที่เป็นหนุ่มสาวหรือกลางคนหรือว่ามีอายุสูงอายุ พระคัมภีร์ในวันนี้นักบุญเปาโลก็เขียนถึงถึงชาวโครินธ์ก็บอกว่า แม้ว่าท่านจะทำอะไร ทุกวันนี้ ที่ทำใน ถูกต้องตามกฎหมาย ของบ้านเมืองและของพระศาสนาจักรอย่างเช่นการแต่งงานการ ดำรงชีวิต ในรูปแบบต่างๆทั้งอิสระแบบไม่มี ภรรยาหรือไม่มีสามีหรือว่าอาจจะมีคนที่แต่งงานไปแล้ว ก็ไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่ว่า ให้เขาได้พยายามที่จะ ใช้ชีวิตนี้ เป็นการเตรียมสำหรับชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า เพราะทุกอย่างจะผ่านพ้นไป ซึ่ง พวกเราก็บอกว่าหลายครั้งหลายคราวคนนั้นตายเร็วไม่น่าจะตาย แล้วคนนี้ก็ ไม่น่าจะ จากไปเร็วอย่างนี้เพราะบางทีทางครอบครัวก็บอกว่า อายุยังน้อย ทำให้ใครๆก็คิดถึง แต่เชื่อเถอะอีกไม่นานหลายคนก็ลืมลืมญาติพี่น้องของตนเองไป มิซาก็ไม่ขอสวดภาวนาก็ไม่เคยคิดถึง นอกจากไปทำ พิธีอยู่ที่สุสานปีละหน อันนี้พวกเราก็คงจะ รับไม่ได้ในฐานะเป็นคริสตังนะครับ เพราะเวลาที่เราไปแล้วเนี่ยเราก็หวังถ้ายังอยู่ในไฟชำระ เราก็หวังว่าเขาเหล่านั้นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงที่เราเคยรู้จัก อาจจะเคยสัญญิงสัญญากันด้วยว่าใครไปก่อนพวกเราก็จะสวดให้เนี่ยก็ขอให้ทำเถิดครับเพราะว่า ชีวิต นี้เป็นการเตรียมไปสู่ชีวิตหน้าให้ใครๆก็ตามที่ดำรงชีวิต อย่าไปเชื่อมั่นว่าตัวเองจะมีอายุถึงเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เพราะว่าทุกอย่าง มันมันฟ้องเราอยู่มันบอกเราอยู่ว่า ร่างกายของเรานั้นมันประกอบเป็นล้านล้านส่วนถ้ามีอะไรผิดปกติมันไม่ต้องรอเลยนะครับไปเร็วมาก จะเป็นมะเร็งก็ดีเป็นโรคหัวใจก็ดีหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ย ฉะนั้นการเตรียมตัว ที่ ดีที่สุดก็คือการอยู่ต่อหน้าพระเป็นเจ้าทุกๆวัน อันไหนที่มันผิดไปแล้วก็พยายามแก้ไขเพื่อชีวิตของเราจะได้มีความมั่นคง หลังจากที่เราตายไปแล้วนะครับ ส่วนในพระคัมภีร์จากพระวรสารนั้น พระเยซูเจ้า โดยทางนักบุญลูกาเนี่ยก็ถ่ายทอดให้เราเห็นว่า พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรบรรดาศิษย์ตรัสว่าท่านทั้งหลายที่ยากจน เป็นบุญของผู้ที่ยากจนเพราะพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเป็นของท่าน คือจิตใจยากจนนั้นไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรอยู่แต่มันเป็นคนที่ เรารู้จักมักน้อย และ ขอแต่ให้มีสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเอง นะครับ ไม่โลภ ไม่ใช่ตาโตเมื่อมีอะไรมาใหม่ๆเนี่ยตาโตทุกที จะต้องไปหาไปหาวิธีการที่จะได้มามันไม่ใช่อันนั้นไม่มีทำให้เรามีมีบุญเลยครับ แต่จะวุ่นวาย สำหรับคนที่ พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าจะเป็นของเรานั้นคือคนที่มีความยากจน ไม่ติดยึดกับสิ่งของไม่ถือว่าสิ่งของนั้นมีคุณค่ามากกว่าพระเจ้า เป็นบุญของผู้ที่หิวในเวลานี้เพราะท่านจะอิ่ม หิวในที่นี้หิวคุณงามความดี เราจะต้องสร้างคุณงามความดีขึ้นมาในชีวิตของเราให้มากขึ้นนะครับเป็นบุญของผู้ที่ร้องไห้เวลานี้เพราะเขาจะหัวเราะ ถ้าเขาต้องทุกข์ยากลำบากแบกกางเขนพร้อมกับพระเยซูเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดีเขาก็จะได้หัวเราะสักวันหนึ่ง เป็นบุญของท่านทั้งหลาย ที่มีคนเกลียดชังท่าน ผลักไสท่านดูหมิ่นท่านรังเกียจนามของท่านประหนึ่งว่าชั่วร้าย เพราะท่านเป็นศิษย์ของบุตรแห่งมนุษย์จงชื่นชมในวันนั้นเถิดจงโลดเต้นยินดีเถิดเพราะบำเหน็จรางวัลของท่านนั้นใหญ่ยิ่งนัก ก็แน่นอนครับ ในฝูงชนนั้น หลายครั้งเมื่อมีคนหนึ่งทำผิดก็จะทำผิดด้วยด้วยกันแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งธรรมดา แต่ถ้าหากเราเข้าใจว่าพระเป็นเจ้าไม่ต้องการให้คนทำผิดอย่างนั้น เราจะจะต้องเป็นอีกฝ่ายหนึ่งคือจะไม่ตามคนอื่นเขา ในประเทศเกาหลีก็เคยมี นักเขียนคนหนึ่งที่ถูกตัดสิน จำคุกตลอดชีวิตเพราะได้เขียนบทกวีต่อต้าน รัฐบาล ที่ไม่ดูแลคนยากจนเลย และหลังจากนั้น มันก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นอีกที่น่า น่าขำก็คือว่า เมื่อ รัฐบาลตัดสินอีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าจะต้องเพิ่มโทษเขาอีกเจ็ดปี ดูสิครับ หลังจากที่บอกว่าจำคุกตลอดชีวิตแล้วยังเพิ่มอีกเจ็ดปี เพราะฉะนั้น นักเขียนคนนี้ก็เลย พูดกับมารดาของเขาเวลาที่มาเยี่ยมแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลาบอกลูกเอ้ยลูกนี่กลับใจเสียเถิดบอกไม่ได้หรอกแม่ลูกจะต้องยืนหยัดในความเป็นจริง แล้วก็แม่ทราบไหมเมื่อเช้านี้เขาตัดสินลูกนะให้อยู่อีกเจ็ดปีหลังจากที่ลูกตายไปแล้ว มันเป็นการพูดเยาะเย้ยถากถางรัฐบาลนะครับ แล้วก็ ก็เห็นว่าเนี่ยก็คือคนที่ ต่อสู้เพื่อคนยากจน และเขาพร้อมที่จะตาย เพื่ออุดมการณ์ อันนี้แหละครับคือคนที่น่ายกยอน่าสรรเสริญ คนที่มีอุดมการณ์ ที่จะอยู่เพื่อคนอื่น นั่นเป็นสิ่งที่ ประเสริฐที่สุด และพวกเราเองก็จะต้องเลียนแบบอย่างเขาเหมือนกัน ว่า ถ้า เพื่อความดีของคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำ แม้ว่า คนอื่นนั้น จะไม่เห็นดีด้วยหรือจะ อาจจะด่าว่าต่างๆนานาแต่จงภูมิใจเถิดเพราะสิ่งที่เราจะได้รับนั้นยิ่งใหญ่มากนักในเมืองสวรรค์ ก็ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่าน ได้มีกำลังใจในการดำรงชีวิตนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng